ต้องรวยมากแค่ไหนถึงจะจ้างแม่บ้านได้ ไปดู แม่บ้านนาซ่าลาดพร้าว สี่สิบแปด อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ คนแรกอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
หมื่นสาม หมื่นสี่ค่ะ
อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
หมื่นสองค่ะ
อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
หมื่นสาม
อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
တောင်းနဲ့သုံးထောင်
อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
หมื่นห้าค่ะ
อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
หมื่นสามค่ะ
หมื่นสองหมื่นสามมาดูต่อ อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
ค่ะหมื่นห้า
หมื่นห้าอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
หมื่นเจ็ดค่ะ
อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
หมื่นห้าค่ะ
อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
หมื่นแปดค่ะ
อ่าโอเคค่ะ แม่บ้านในนาซาลาดพร้าว สี่สิบแปด ส่วนใหญ่ก็จะอยากได้เงินเดือนประมาณ หมื่นสองพัน บาทถึง หมื่นห้าพัน บาท หรือถ้าเป็นพี่เลี้ยงเด็กหรือคนดูแลผู้สูงอายุ เงินเดือนก็จะอยู่ราวๆประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับประสบการณ์คนงาน แล้วถ้าต้องรวยมากแค่ไหนถึงจะจ้างแม่บ้านได้ ทั้งนี้ค่ะนายจ้างขาส่วนใหญ่แล้วเนาะความจำเป็นความสำคัญหรือว่ารายละเอียดต่างๆนะคะ ขึ้นอยู่กับภายในบ้านของนายจ้างเลย เช่น ถ้านายจ้างบ้านไหนนะคะ เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ ต้องไปทำงานไม่มีเวลาดูแลลูก ก็จำเป็นที่จะต้องจ้างพี่เลี้ยงเด็กมาช่วยดูแล หรือถ้าเป็นลูกหลานต้องการคนงานมาดูแลคุณตาคุณยาย จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง ก็สามารถจ้างคนดูแลผู้สูงอายุได้ค่ะ ทั้งนี้ทำให้เราเกิดความสบายใจมากขึ้น แล้วก็จำเป็นกับชีวิตของเรามากขึ้นค่ะซาลาดพร้าว สี่สิบแปด มีแม่บ้านพี่เลี้ยงเด็ก คนดูแลผู้สูงอายุและกรรมกรด้านอื่นๆให้นายจ้างเลือกมากมาย เรทเงินเดือนขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคนงาน และรายละเอียดที่นายจ้างต้องการนะคะ สนใจแอดไลน์ด้านล่างนี้มาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย